สวัสดีครับ วันนี้อยู่แผน FC CPAC โพนพิสัยครับ ขณะนี้เวลา 8:22ครับ ระยะทาง 250 โล ผมสิไปขามบ่าย 2 ทันบ่ครับ เดี๋ยวไม่ลุ้นกันครับ เดี๋ยวผมไปเฮ็ดเอกสารก่อนครับ โอ้เดินทางเลยครับ เราออกจากแผ่น FC CPAC โพนพิสัย จังหวัดหนองคายครับ ทางที่แล่นมาครับ มันเป็นทาง อาจสิบ่ไกลครับ แต่ว่ามันเป็นทางซอกแซก ผ่านหมู่บ้านผ่านอำเภอครับ มันเป็นทางร่องนะครับ มันบ่เป็นทางหลักครับ มันอาจสิแล่นยาก เส้นนี้ออกสร้างคอม เลี้ยวซ้ายสร้างคอม 36 ผมต้องไปเข้า เฝ้าไร่ ต้องกลับทางเก่าครับบ่ไปทางใหม่หรอกครับ เขาเฝ้าไร่ โซ่พิสัย โซ่พิสัย พรเจริญ เซกา หน้าทุ่ม ท่าอุเทน นครพนมครับ แต่ไรอำเภอก็หลายแล้วครับ ว่าผมสิใส่ จักชั่วโมงครับ ผมกะไว้5 ชั่วโมงครับสิได้บ่ครับแล่นธรรมดาครับ ครับออกจากแผ่นมาครับ ได้300 เมตร ไปเลยครับผม สรุปคือไม่ทันครับ <laughs> ยกเลิกแจ้งข่าวแล้วครับ ขณะนี้9 โมง ชั่วโมงหนึ่งครับ ผมเรียนมาได้แค่4 โล เป็นหยังคือได้4 โลวะติครับ ที่เรียกว่าจะไปขามก่อนบ่าย 2บ่ได้ครับ พอดีไปเป่าอยู่แผ่น น็อตล้อมันหลวมครับ ผมก็เลยมาได้มาแล่นมาได้4 โลก็เลยมาให้เพิ่นย่ำ ขาดไปอีก2 ตัว ที่แรกมันขาดตัวหนึ่งแล้วนี่ขาดตัวนี้แล้ว ขาดอีก2คือน็อตมันหลวมแล้วมันกระแทกครับ พอต้องมาย่ำแล้วโอ้ยเรียบร้อยครับ9 โมงแล้วยังบ่ได้เฮ็ดครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเส้นทางครับ ว่าใส่ ระยะทางนี่ใส่จักชั่วโมง เกือบเที่ยงพอดีครับกำลังสิเปลี่ยนน็อตล้อแล้วครับ ยังไม่ได้ออกจากร้านเลย <laughs> โอ้ยนี่แหละครับ หากินน้ำรถก็ ยังไม่ได้ทันได้ไปไสเลยครับพอดีแล้วครับฮอดแรงๆพุ่นละครับ ไปครับบาดเดียวสิเดินทางครับ เดี๋ยวสิพาไปเมืองเส้นทางครับ ครับผม ตอนนี้ก็เข้าถึงอำเภอโซ่พิสัยแล้วครับ เนี่ยแผ่นมนัสไส้มันสิเข้าซอยนี่นะครับ สายปูนผงครับ เนี่ยครับหลังปั๊มพีทีครับเนี่ยครับเห็นแผ่นอยู่ครับ มนัสชัยคอนกรีตโซ่พิสัย ตอนนี้ฮอดอำเภอโซ่แล้วครับ ถ้าตรงไปมันสิเข้าอำเภอปากคาดครับ ผมต้องไปพรเจริญ พรเจริญเลี้ยวขวา ตรงนี้มันสิเป็นหอนาฬิกาเนาะครับ ลักษณะเป็นโตไว้ครับ ชั่วโมงหนึ่งน่าสิฮอดพรเจริญนะครับ ออกจากนี่พรเจริญ34โล34แล่นมา ได้ครึ่งชั่วโมงประมาณนี้แหละครับผม พรเจริญ34โล ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วครับ ไปครับผมบัดนี้ เขาพรเจริญครับ ตอนนี้บ่ายโมง 8 นาทีครับ หิวข้าวแล้วครับ ตรงนี้มันสิมีไก่ย่างวิเชียรครับผมเคยจอดซื้อประจำครับ เดี๋ยวสิไปจอดซื้อเบิ่งดูว่ามันสิจอดได้บ่ ใช่ละ โอ้ถ่ายรถเพิ่นคือเต็มเนาะบาดนี้เนาะ บ่ายโมงแล้วครับ ข้าวเช้าก็กินอยู่ดอกครับ ใช่ละใช่ละ โอ้บ่แม่นครับบ่แม่นพุ่นข้างหน้าพุ่นครับ ตรงนี้มันเป็นธนาคารกรุงไทย อ๋ ร้านเคยกินมันคือเรารู้แล้วมันก็คือว่ามัน รสชาติอิหยังจั่งซี้ อันนั้นนะครับ ขายบ่น้อบาดนี้ อ๋อขายอยู่ครับขายอยู่ แต่ว่าช่วงนี้บ่ายโมงนี่เหลือบ่น้อไก่ย่าง เหลือก็เหลือเป็นโตคนผู้เดียวคือสิกินเบิดน้อไก่ย่างเป็นโตเนาะ อันหยังเนาะบาดเนี่ย ครับเดี๋ยวลงซื้อไก่ย่างวิเชียรกันครับ ได้มาแล้วครับ ส้มหมูครับ หรือคนไทยเพิ่นเอิ้นแหนมหมูครับข้าวเหนียว10 บาทครับแกะใบตองออกเรียบร้อยครับปั้นกินนำทางไปครับ ปั้นกินได้ครับบ่ได้ปั้นฮองท้องนะครับปั้นฮองท้อง3 มื้อก็บ่อิ่มครับต้องปั้นกินครับ ก็พอกินได้ครับขับรถไปนำก็พอกินได้เนาะครับเนาะ ไปครับเดินทางต่อครับ กินนำทางไปเลยครับ ตอนนี้เขาอำเภอเซกาแล้วครับ อำเภอเซกา น่าสิขึ้นจังหวัดบึงกาฬครับเซกานี่ครับ โอ้มันมีถาดนี่อย่างใหญ่เนาะตรงนี้เนาะ ตรงไปบึงโขงหลงบ้านแพง เลี้ยวขวาออกอากาศอำนวย ผมสิเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาแล้วก็สิไปเลี้ยวซ้ายเข้าหน้าท่ม เราไปออกหน้าพระไส้ลัดใส่เส้นบ้านแพงพุ่นครับ เป็นหยังผมคือแล่นเส้นนี้วะติครับ เพราะผมเคยแล่นแล้วมันสิถนัด โอ้แคบแท้แคบแท้ ปกติตรงไปก็ไปได้ครับไปเข้าบึงโขงหลงนี่ก็ไปได้ ผมแล่นแต่ปานนี้ผมแล่นประจำแล้ว คือทางเขาเคยแล่นเคยเที่ยวแล้วมันสิคือไกลนะครับ ทางใดที่เราบ่ค่อยเที่ยวบ่ค่อยอันนั้นมันคือเยินๆเนาะ เนี่ยคือจั่งซี้แล้วผมไปนี่ไปเส้นที่ผมเคยเที่ยวผมออกจากบ้านนี่ผมสิไปบ้านนั้นมันสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นี่ผมสิรู้แล้ว แล้วมันก็สิ มันคิดว่ามันไกลแต่ที่จริงแล้ว มันก็พอๆกันล่ะครับ แล้วแต่ความถนัดไผมันครับแต่ว่าเส้นนี้โค้งมันสิหลายครับ เส้นเข้านาทมนี่ โค้งหลายแรงเข้าในหมู่บ้านมันซอกแซกมันแล่นบ่ได้ครับรถ ก็แล้วแต่ผู้ถนัดเนาะผู้ถนัดบางคนถ้าเจ้าเพิ่นก็สิมักแล่นนี่ครับเพราะว่ามันบ่ค่อยได้เบรกได้หยังนะครับ มันสิเป็นทางตรงแต่ว่าผมแล่นแล้วผมว่ามันเป็นเยินๆเนาะ ผมก็เลยบ่ค่อยเที่ยวครับ มายามใดผมก็มีแต่ไปทางนี้นะครับ มาเมื่อคืนน่ะผมมานอนอยู่ปั๊มคาเทคนะครับ ออกจากกันไปนี่ ออกจากช่วงโค้งที่เมื่อกี้เนี่ยไปครับมันสิมีปั๊มคาเทคอยู่ ผมมาฮอดบ้านแพงมาฮอดท่าอุเทนครับ ผิดครับท่าอุเทนครับ มันมีปตท.อยู่ผมสิมาเข้าเซเว่นผมหิวข้าวแห้ง ทั้งหิวข้าวทั้งง่วงนอนพร้อม 4 ทุ่ม 7 นาที ย่างเข้าเซเว่นปิดโอ้ย ข้าวก็หิวง่วงนอนก็ง่วงนอนหม้องนอนก็บ่มี ปกติเที่ยวที่คืนก่อนน่ะผมไปเส้นไปมุกดาหารครับผมไปเข้า เซเว่นอยู่ปตท.คำปะหลาย 4 ทุ่มครึ่งครับผมจำได้ว่า 4 ทุ่มครึ่งก็ยังเปิดอยู่ เขาก็เลยกะเวลาบ่ถือว่าเอ้า ตกลงเพิ่นสิปิดจักทุ่มเที่ยเปิดจักทุ่มเที่ยนะครับ บ่อันนั้นอีกแล่นเข้ามาอีกมาฮอดอัน อำเภอนาทม มาเมืองเซเว่นอีกโอ้ยปิดอีกครับ ก็เลยไปบ่ได้ครับ ก็เลยต้อง วิลากวิเรือมาว่าต้องมานอนนี่ครับ เซเว่นก็คือว่ามันก็ คนใช้รถใช้ถนนเนาะคนกลางคืนนะมันก็ต้องอาศัยนะครับ ถ้าบ่นอนก็คือกินตลอดแหละครับกินแล้วก็ไปได้นะครับ ง่วงๆจั่งซี้เข้าเซเว่นกินกาแฟ ร้อนๆขนมปังนี่จั่งซี้ก็ไปได้ไกลครับ นี่ง่วงแล้วก็คือ มันบ่มีตัวช่วยเนาะ มีแต่สิหลับอย่างเดียวหลับก็หลับบ่ได้หม้องนอนก็บ่มีหิวข้าวก็หิวข้าว โอ้เข้ากันบักคักบัดนี้ จั่งใดก็ช่วงนี้ก็วางแผนดีๆนะครับเตรียมเลยครับ ปกติจอดอยู่ท่าอยู่นครพนมก็จอดได้อยู่แต่คิดว่า แล่นมาจักหน่อยมันคือสิได้อยู่ดอกเพราะว่าผมว่ามันเวลามันได้เนาะ บ่แม่นครับ ผิดคาดบักอย่างคักเลยครับ ไปครับไปเดินทางเรื่อยๆครับผม